สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ DIY สไตล์ปองคุงนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องของการหุงข้าวด้วยเตาแก๊สนะครับผมหุงอย่างไรไปดูกันเลย ใส่ข้าวสารประมาณสัก2กระป๋องนะครับ2กระป๋องนม ต่อไปก็นำข้าวสารมาทำการล้างน้ำด้วยการซาวน้ำสักหนึ่งน้ำ เพื่อล้างสิ่งสกปรกให้ออกจากข้าวสารของเรานะครับ แล้วก็เทน้ำออกนะครับ อย่าให้ข้าวสารหลุดออกมาจากหม้อนะ ค่อยๆเท ต่อมาก็จะเป็นการ ตวงน้ำนะครับ เพื่อใช้ในการหุงข้าว น้ำก็ จะเติมให้สูงกว่าข้าวสารประมาณสัก1ข้อนิ้วของเรานะครับผม ประมาณ1ข้อนิ้ว ก็จะพอดีในการหุงนะครับ ประมาณ1ข้อนิ้วนะครับ ครับ ต่อไปก็นำข้าวที่ว่าเราเติมน้ำเรียบร้อยแล้ว มาตั้งเตาแก๊สนะครับ เปิดไฟกลางๆนะครับ ผมเปิด2วง ความร้อนกลางๆนะครับ แล้วก็คนไม่ให้ข้าวมันติดก้นหม้อนะ สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หุงข้าวมาสักพักหนึ่งนะครับผม อันนี้คือข้าวหุงประมาณสัก5นาทีนะครับ น้ำก็จะเริ่มจะ ค่อยๆเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วคนอีกสักพักหนึ่งไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อจะได้ไม่ไหม้นะครับ พอคนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นำฝามาปิดเอาไว้ แต่ก็ให้มีรูระบายอากาศเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลดไฟลงเล็กน้อย ให้อ่อนๆนะครับ แต่ผมใช้2วงนะ ให้อ่อนๆนิดนึง ต่อมาครับผ่านสัก12นาทีนะครับ ข้าวก็เริ่มเดือดแล้วนะครับผม แล้วก็น้ำเริ่มงวดลงบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่แห้งสักทีเดียวนะครับ ยังมีน้ำอยู่นะครับ เขาก็หุงต่อนะครับ หุงต่อไป พอมาสักประมาณ15นาทีครับ เปิดฝาดูก็โอ้ ข้าวก็เริ่มสวยแล้วครับผม แต่ว่าจะมีน้ำแฉะๆนิดหน่อยนะครับผม ยังไม่ถึงขนาดเป็นเม็ดร่วนๆนะ ยังมีน้ำแฉะๆหน่อย ขอคนสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนอยู่นะ อ่อนมากๆด้วย ต่อมานะครับผม เราก็พอเริ่มอ่อนมากๆแล้ว ทีนี้น้ำมันก็จะเหลือเพียงเล็กน้อย เราจะใช้ไม้ขัดฝาหม้อนะ ขัดฝาหม้อเอาไว้ เพื่อที่ว่าเราจะทำการดงข้าวนะครับ ดงข้าว เอียงหม้อซ้ายทิ้งขวาทิ้งนะครับ เพื่อให้ น้ำที่อยู่ข้างในเล็กน้อยเนี่ย ค่อยๆระเหยออกไป ค่อยๆทำให้ข้าวเนี่ย หายจากอาการที่มันแฉะอยู่นะครับ ค่อยๆเอียงซ้ายทิ้งขวาทิ้งนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ
รู้ว่าจะ2 โมงแล้ว
เรียกการดงข้าวนะ แบบนี้ ลงข้าวไปสักพักหนึ่งเราก็โอเค ถือว่าน่าจะไม่มีเสียงแก๊บแก๊บแก๊บแล้วแหละ เพราะว่าจะมีเสียงคล้ายๆน้ำเดือดข้างในใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่มีเสียงน้ำเดือดแล้ว ก็คิดว่าข้าวน่าจะเป็นเม็ดสวยขึ้นแล้วนะ ลองตักดูนะครับ แล้วก็บี้ดูก็ได้ ไม่เป็นไตๆก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็อันนี้ข้าวเป็นเม็ดสวยแล้วนะครับผม ร่วนเม็ดสวย น่ากินทีเดียวนะครับ